เอาแล้วนะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับชาวหาเงินฟรีทุกคนนะครับวันนี้ผมมาแนะนำเว็บ เคลมบิตคอยนะครับเหมือนผมจะเคยแนะนำเว็บนี้ไปแล้วด้วยนะหน้าตาคุ้นมากนะครับผมนะแล้วผมก็เคยเคลมด้วยนะเคลมประจำด้วยนะตัวนี้ นะครับก็ เว็บนี้เป็นเว็บอะไรนะครับเป็นเว็บทางด้านของการเคลมบิตคอยนะครับ เราจะได้เนี่ยประมาณถึง12ซาโตชิกันเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะเคลมนะครับวิธีการอย่างแรกเลยเราดูตรงยอด balance ตรงนี้ก่อนนะครับ balance นี้บอกมีประมาณ 3,396 นะครับแปลว่าในตัวเว็บไซต์เนี่ยมันสามารถจ่ายให้เราได้ประมาณ 3,000 กว่าซาโตชิเลยนะครับซึ่งเราสามารถเคลมได้ 62 ครั้งต่อวันเลยนะฮะ 62 ครั้งต่อวันเลยนะครับผมแล้วก็เรามีโอกาสเคลมได้มากถึง 12 ซาโตชิต่อวันเช่นกันนะครับผมแล้วก็เคลมเนี่ยมันไม่จำกัดเวลาด้วยนะครับก็คือ0นาทีเรามาเคลมได้ใหม่0นาทีมาเคลมได้ใหม่ไม่ต้องรอเลยนะนะครับไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้เป็นหลักฐานการจ่ายนะครับคนที่เขาเพิ่งเคลมไปนะครับแล้วก็คนส่วนมากนี่ได้ประมาณ4เลยนะครับ4นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะผมบอกก่อนเลยนะเพราะตอนนี้ BTC มันขึ้นนะครับแล้ว4นี่คือเยอะมากนะครับผมนี่มีคนบางคนได้8นะครับมีคนได้4มันก็ได้6แต่มันได้4ถึงได้8นะครับผมแต่ไม่ต่ำกว่า4เลยนะ นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเคลมกันนะครับวิธีการเคลมนะครับอย่างแรกเลยให้เราทำการกดลิงก์ตรงนี้ไปนะครับไอ้ลิงก์ด้านล่างไม่เกี่ยวนะ click here to prove your human เนี่ยปะนี่ไอ้ที่ผมกดให้เนี่ยปะ นะครับที่มันขึ้นขีดๆเรากดไปนะครับ อ่ะมันก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้มานะครับผมให้เราทำการรอนะ12วินาทีนะครับ รอไปนะครับ12วินาทีนะครับ หลังจากรอเสร็จ2วินาทีแล้ว1นะครับ ปั๊บมันบอกให้เรากด next ไปเราก็กดไปเลยนะครับกด next ไปปั๊บ อ่ะมันจะเลื่อนเองนะเลื่อนอัตโนมัตินี้ผมไม่ได้เลื่อนนะ เราก็กดนี้ต่อเลยนะครับ continue ปั๊บ อ่ะมันก็จะมาหน้าต่างนี้นะครับเราต้องรออีก17วิ20วิเนี่ยเห็นปะ ด้านบนเนี่ยครับ นี่ผมทำให้ดูนะครับ นี่รอนะครับ8 7 6 5เนี่ยมันรอ20กว่าวินะครับทำง่ายเหมือนกันนะเว็บนี้นะ อ่ะ3 2 1 0นะครับ กด next เหมือนเดิมนะครับเราไม่ต้องเลื่อนลงไปเองนะครับกด next ตรงนี้เหมือนเดิม กดไปเลยนะครับ next เนี่ยกดไปเลย ปั๊บมันก็เลื่อนลงมาเองนะครับแล้วกดปุ๊บต่อนะครับ continue ไปต่อเลย นะเราก็รอเหมือนเดิมนะครับรอมันจะเป็นหน้าเว็บไซต์ของมันเองนะครับแล้วก็รออ่ะ นี่ รอนะครับ16วินาทีนะครับเว็บนี้ทำง่ายนะ นะครับเป็นเว็บที่คิดว่ามันง่ายนะครับ เรามาแนะนำกันนะครับเพราะว่ามัน จะได้ไม่ต้องยากนะครับโอเคปะ กด next ต่อไปเลยนะครับท่านผู้ชม เราก็จะมีด้านล่างนี้ต่อเหมือนเดิมเลยนี่เห็นปะนี่เรากด next ตรงนี้ next 3อันแหละอ่ะ I will tour where is เนี่ยนี่เราก็รอต่อนะครับ ปั๊บนี่ มันดีตรงที่ว่าเราสามารถเคลมได้เรื่อยๆเลยนะครับผมนะเพราะว่า0นาทีอย่างเงี้ยเราก็เคลมได้ต่อ0นาทีเคลมได้ต่อนะครับ บางเว็บไซต์มันต้องรออีกนะกด next ไปต่อฮะ อ่ะอันนี้มันจะไปหน้าของมันเลยนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ถ้าเป็นโฆษณาเรากดออกมาเลยนะครับอ่ะกด next ไปนะครับ อ่ะนะครับมันจะขึ้นโฆษณาหลายครั้งหน่อยเรากด คลิกออกมาเรากด continue ต่อเลยครับ มันก็จะมาในหน้านี้นะ T2Y เนี่ยลิงก์นะครับเรารอ4วินาทีนะครับเดี๋ยวเราจะรอตรงนี้ให้มันเปิด เราต้องกดไปต่อนะ get link เลยครับท่านผู้ชม อ่ะมันมา Shopee นะนี่ ไปต่อ get link get link เสร็จปั๊บ เห็นไหมทุกคนพอเวลาเราทำเสร็จปุ๊บมันจะบอกว่า thank you นะครับอ่ะ อะไรเนี่ย นะครับโอเค เป็นอย่างนี้นะครับโอเคนะมันก็จะบอกว่า thank you นะเป็นปะเราก็สามารถใส่ที่อยู่กระเป๋าแล้วเราสามารถเคลมไปแล้วนะครับก็ทำการใส่ที่อยู่ในกระเป๋า Faucetpay ไปเลยนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับว่างๆนี้ใส่ไปแล้วอ่ะใส่เสร็จปุ๊บนะครับเราก็กดคำว่า ฉันเป็นมนุษย์ไปตรงนี้นะครับฉันเป็นมนุษย์นะกดไปปุ๊บ รอนะครับอ่ะอันนี้เป็นหน้าของอะไรนี่วิธีการสังเกตนะครับถ้าเราอาจจะไอ้นี่นะครับ ไม่อะไรนะให้เราสามารถดูตรงภาพได้นะครับภาพตรงนี้ นะครับภาพตรงนี้ นะ ภาพตรงนี้นะภาพตรงนี้ นะครับเราก็ดูภาพตรงนี้เลยนะครับเป็นเม่นนะอ่ะผมก็เลือกเม่นไปนะครับ ภาพมุมขวาบนนะครับนี่อ่ะ เลือกเม่นเสร็จปุ๊บ แล้วก็อันนี้เป็นภาษาอะไรนะภาษาของ มันเป็นภาษากรีกปะอันนี้ผมไม่ใช่ภาษาโรมันเลยอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะ อย่างเช่นอันแรกเนี่ยมันจะเยอะนะครับ XVII เนี่ยคุณผู้ชมเห็นปะ XVII คืออะไรคือ16ครับผม อ่ะคือ16นะครับ1นี่คืออะไรนะครับนี่เราดูตัวดีนะถ้าขีดอันเดียวก็1นี่ นะครับแล้วก็ IV คืออะไร IV คือ4นะครับผม อ่ะแล้วก็ XVI คืออะไรนะครับ57นะ อันนี้ผมก็ไม่เคยเจอตัวเลขเยอะเหมือนกันนะครับอาจจะผิดก็ได้นะเราลองรอดู นะฮะ ปั๊บ get reward ไปนะครับ ปึ๊บ ได้ยัง นะ อ่ะผมทำอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ อาจจะมีปัญหานะ อ่ะวิธีการสังเกตเหมือนเดิมเลยนะครับ เห็นรูปหมานะครับ เราเลือกไป รูปหมา รูป werewolf อะไรเนี่ยแหละนะฮะ โอเค เลือกเสร็จปุ๊บ VI คืออะไรนะครับ VI น่าจะเป็น 5 นะพี่ XI X X V เอ้ย VI คือ 6 นะครับ อันนี้ XVII คือ 18 นะครับ 18 นะ แล้วก็ V คืออะไร V คือ 5 นะครับ อ่ะ แล้วก็ IX คือ 9 นะครับ ปั๊บ นะครับ รอนี้ 5 วินาทีนะครับ ทำการเคลมไปเลย อ่ะ รอ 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 ปั๊บ get reward ไป ปึ๊บ อ่ะ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ การเคลมนะครับ นี่ เห็นปะผมได้ 8 ซาโตชิเลยนะ ท่านผู้ชมดูดิ ได้โคตรเยอะนะครับ ได้ 8 ซาโตชิเลยนะ โอ้โห นะครับผม มันก็สุ่มอย่างนี้เลยนะฮะ แล้ว balance ก็ลดลงมาแล้วเห็นปะ นะครับ แต่ผมจะพาไปดูกระเป๋า Faucetpay ว่าเข้าไหมนะ เออ นะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ก็มันเข้ามาแล้วนะ Faucet Bravo เห็นปะ normal payment นะครับ 0.08 นะครับ ซาโตชินะครับ ในวันที่ 18 มีนาคมนะครับ 2024 นะครับ ได้ทำการเข้ามาแล้วนะในกระเป๋าผมนะครับผม การเคลมก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมไปทำกันได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ